สวัสดีครับเพื่อนๆโรงเรียนกั้งก็เปิดแล้ว กั้งเตรียมตัวเรียบร้อย กั้งกำลังตัดผมนะเพื่อนๆกั้งมาตัดผมนะเพื่อนๆมาดูกันนะ เพื่อนๆผมก็โอเคไหมคะ เพื่อนๆเรียบร้อยไหมคะ แม่ปากแป้งเยอะ จังเลย พอเป็นหนูหิน ไหมคะเป็นเบอร์เบอร์เพื่อน ขอบคุณนะคะกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ กดหัวใจกดติดตาม กดติดไซค์ และกดไลค์ด้วยนะคะกดกดเยอะๆด้วยนะคะเพื่อนๆกั้งอ่ะไปซื้อหนม ขอบคุณนะครับ